เราพูดความจริงเกินไปก็บางทีก็รับไม่ได้ เห็นไหมมันถึงเกิดการถกเถียงอยู่ทุกวันนี้ เพราะว่ามันพอใจในบุญไง พอใจในสิ่งที่ตอนนี้อยากรวยโอ้ยสบายใหญ่เลย มา ผลสุดท้ายก็ไปนอนอยู่โรงเย็น
ตอนนี้คนจะหาธรรมะจริงๆก็ตอนมีทุกข์นะหลวงตา
ก็บอกแล้วไง
เท่านั้นเอง มีทุกข์ก็ค่อยคิดถึงธรรมะแต่พอไม่มีทุกข์โอ้ก็เพลิน
ใช่ คมเชื่อไหม คนเราเนี่ยถ้าไม่ทุกข์ไม่เข้าไปจนมุมไม่คิดถึงพ่อแม่หรอก
ครับ
ฮะ อ้าวมาส่วนมากเราจะเพลินเห็นไหม ทุกข์ที่พ้นว่าเนี่ยไม่ใช่ความลำบากนะ
อืม
ทุกข์จากอารมณ์ความอยาก ฮะ ที่ไม่มีทางที่จะถมมันเต็ม